ทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Toca Kitchen ทู กันนะ แต่เรายังไม่ได้เล่นภาคแรกนะ เราก็จะไปเล่นกันเลยนะ นี่เราจะเลือกเป็น ผู้หญิงคนนี้นะ อืม เริ่มมาเราก็ต้องทำอาหารให้ผู้หญิงคนนี้นะ เราจะทำอาหารอะไรดี ทำไก่ทอด แล้วก็ อันนี้คืออะไร เดี๋ยวสิ อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ยดูเหมือนจะไม่ชอบ เป็นเหมือนน้ำแข็งที่มีเม็ดเม็ดอะไรอยู่ข้างในเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไป ที่ หอมหัวแดงเอ้ยหอมหัวแดง โอ้ย โอ้ย หอมหัวแดง อือ เอากินแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวแตงโมเนี่ย เอาไปหั่นนะ เอ้ย หั่นไม่โดน จะได้กิน เยอะๆ อร่อยอร่อย อือ แค่นี้ก็พอแล้ว แต่ก็ต้องเอาไก่ไปทอด เอาไก่ไปทอด เอ้ย อยู่นี่ทอด ทอดเลย ไก่สุกแล้วเลย ออกโอ้ย กระดูกก็ กระดูกก็โดนทอดแล้วเนี่ย หอมหัว หอมแดงนี่เอาไปทำอะไรดีอ่ะ ใส่มะเขือเทศดีกว่า ใส่มะเขือเทศอู้ดูไม่ได้กิน งั้นเหรอ เอาไปอบก็แล้วกันนะ อืม เอาไปอบ ได้แล้วโอเค อู้สีแดงๆอันนี้ก็ เอาไปทอด อืม เฮ้ย มันกลายเป็นสีเขียวเหรอ เอ้ยสีเขียว ดูไม่น่ากินเท่าไหร่ ต้องราดซอสให้คนนี้ชอบหน่อยแล้ว ราดแค่นี้แหละ เออกิน แตงโม กิน กินไก่ทอด กินแตงโม กินหอม หอมแดง อืมเป็นไงอร่อยไหมอืมอืมไม่อร่อยเหรอ กินแตงโมอีก อีก แล้วก็กิน น้ำแข็งเหรอ สีเขียวเขียว อืมโอ้ยสีฟ้าฟ้าอร่อยไหมเอ้ยไม่อร่อยเหรอ อากิน เอากิน อันสุดท้ายปรุง ปรุงทุกอย่างเลย ไม่น่าอร่อยเหรอ ปรุงปรุงปรุงทุกอย่างเลย โอ้ทำหน้าไม่อร่อย เอาลองกินดูสักหน่อย โอ้โอ้ย โอ้ย โอ้ยเป็นลมเลยนะเนี่ย ลุกขึ้นมานะ เดี๋ยวเอาเออ มะเขือเทศอะโอ้ ลูกแพรอยู่ไหนอ่ะนี่ไงลูกแพร มันจะชอบใหญ่เลยนะเนี่ย เอาผักกาดด้วย เอาข้าวโพดแล้วก็สตรอเบอรี่ หนูน่ากินมากเลยเหรอ ต้องเอาไปอบ อะไรต้องเอาไปอบอีกไม่มี อบเลย เสร็จแล้วโอ้โหดูน่ากินมาก ต่อไปมะเขือเทศก็ต้องเอาไปหั่น หั่นกรอบ กรอบ โอเคสามชิ้นก็พอสตรอเบอรี่ก็ แบบนี้แหละจัดจานให้สวยๆหน่อย อือ สตรอเบอรี่อ่ะ โอ้ยกินสตรอเบอรี่ได้ไงเนี่ยผักกาดก็ต้องเอาไปหั่น เอ้ย เอาจับมาไว้ตรงนี้กันหั่นกรอบ กรอบ หั่นฉับฉับฉับ เออ เออหั่น อ๋อ โอเคแค่นี้ก่อนแหละ ลูกแพรก็ต้องเอาไปทำน้ำ ผลไม้ ใส่น้ำ ใส่น้ำ แล้วก็ปั่นลูกแพร ปั่นปั่นปั่น เสร็จแล้ว เดี๋ยวเติมน้ำให้ลูกแพะด้วยนะ น้ำเติม เติมเครื่องปรุงในน้ำลูกแพร อืมไม่น่าอร่อยเหรอ อืมใส่เยอะใส่เยอะ อืม อืมน่ากินเหรอ กลายเป็นสีเหลืองแล้วเนี่ยเอ้ยจะจะกลายเป็นสีเขียวด้วย โชยผักเหลืออะไรก็ไม่รู้นะ สีดำ ใส่ไป ใส่ใส่ซอสมะเขือเทศ อืมใส่ใส่อู้สีแดง ใส่ซอสอะไรล่ะมายองเนสเหรอ เราจะเริ่มกินได้เลยอ่ะกินเลย ฮะ กินได้แค่นิดเดียวนะ อืมฮะ ยังไม่ทันได้เดินเลยนะเนี่ย ถ้าไปใกล้ๆเราเอาออกเอง ดู อืม เฮ้ยทำไมไม่อร่อยเลย อ่ะใส่ผักกาดลงไปอุ้ยใส่ไม่ได้ โอ้ยอย่าเพิ่งกินสิ ต้องกินผักกาด ผักกาด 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 มะเขือเทศ มะเขือเทศ ข้าวโพด อืม โอ้ยเลอเลย อะกินน้ำนี้เข้าไป อืม เป็นยังไงบ้างเนี่ย อืมโอ้โห ไม่อร่อยเหรอ อาหารชิ้นสุดท้ายเนี่ย จะเป็นแบบ เออ จะเป็นแครอทนะ อืม แครอทสองอัน แครอทสองอัน แล้วก็ เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ ต้องเอาไป หั่น ต้องเอาแครอทไปหั่น ต้องเอาแครอทไปหั่นก่อน นี่นะ อืม หั่น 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 อืม จากนั้นก็ใส่เออซอสมะเขือเทศ ใส่ลงไป อืม แค่นี้ก็พอ อุ้ย แต่เดี๋ยวเราต้องเอาไปต้มด้วยนะ นี่เอาไปต้ม อืมอืมอืม แครอทเอาไปต้มนะทุกคน อุ้ยต้มเสร็จ อืม ต้มเสร็จแล้วนี่ อ๋อ ร้อนหรือเปล่าเนี่ย อืม หายเย็นยังเนี่ยหายแล้วอากิน นี่ เดี๋ยวใส่ซอสมะเขือเทศก่อนนะ อืม อุ้ยไม่น่ากินเหรอ อากิ กินอุ้ย โอ้กินเร็วเร็วมากเร็วมากเลยนะเนี่ยโอ้กิน เออ อร่อยเลยแหละเนี่ยโอ้โห ถึงกับอร่อยเลย เดี๋ยวเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคน